สวัสดีครับ PONGZ Mechanic ครับ ก็จะมาประกอบเกียร์นะครับ วิธีการขั้นตอนการประกอบเกียร์รถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ Honda B Series ครับ รหัสเกียร์ เอส แปดศูนย์ ขั้นตอนแรกประกอบชุดเฟืองเพลาตาม ชโลมน้ำมันเกียร์เพื่อหล่อลื่นตำแหน่งลูกปืนเกียร์หนึ่งใส่ลูกปืนเกียร์หนึ่ง ลูกปืนเกียร์หนึ่งจะเป็นลูกปืนผ่าซีกต่อไปก็ใส่เฟืองเกียร์หนึ่งหมุนเช็คดูให้คล่อง ถ้าคล่องคือผ่านต่อไปใส่เฟืองซิงโครเกียร์หนึ่ง ชโลมน้ำมันให้ทั่วที่เฟืองเกียร์หนึ่ง ที่เฟืองซิงโครเกียร์หนึ่งจะมีติ่ง แล้วก็ที่ดุมซิงโครเกียร์หนึ่งจะมีร่องใส่ให้ตรงเพื่อล็อกต่อไปใส่ปลอกเลื่อนเข้าเกียร์หนึ่งและสอง และอีกชื่อหนึ่งคือเฟืองเกียร์ถอย เฟืองเกียร์ถอยอยู่กับปลอกเลื่อนเกียร์หนึ่งและเกียร์สอง ขยับเพื่อเข้าเกียร์หนึ่ง เกียร์ว่างเฟืองเกียร์ก็จะหมุนได้ พอเข้าเฟืองเกียร์หนึ่งจะหมุนไม่ได้ ใส่แดมเปอร์ความฝืดใส่ให้ลงล็อก ถ้าใส่ไม่ลงล็อก มันจะค้ำ ทำให้เฟืองเกียร์ฝืด ใส่ลูกปืนเกียร์สอง และก็ปลอก ชโลมน้ำมันเพื่อหล่อลื่น นี่คือชุด ซิงโครเกียร์สอง จะมีติ่ง ที่เฟืองเกียร์สองจะมีรูเพื่อล็อก เฟืองซิงโคร เกียร์สองต้องใส่ให้ตรง จะได้ไม่ค้ำกัน พอใส่ทั้งเกียร์หนึ่งและเกียร์สองปอกเลื่อนเข้าเกียร์เรียบร้อย ลองขยับเลื่อนเข้าเกียร์หนึ่งและสองสลับกัน ตำแหน่งเกียร์ว่าง เฟืองเกียร์หนึ่งและเฟืองเกียร์สองจะหมุนได้อิสระ ใส่เฟืองเกียร์สาม ใส่เฟืองเกียร์สี่ ต่อไปใส่เฟืองเกียร์ห้า ใส่ลูกปืนเพลาตามสองตลับ ก็ค่อยตอกให้ตรง ลูกปืนสองตลับจะมีความแตกต่างกัน ตัวที่มีร่องปิ้นเอาไว้บนสุด ใส่แหวนรองน็อต ขันเพลาตาม ใส่น็อตขันเพลาตาม ขันน็อตให้แน่น เป็นอันจบ ในการประกอบชุดเพลาตาม ต่อไปก็จะเป็นการประกอบชุดเพลาขับนะครับ ก็จะมีเกียร์สาม สี่ ห้า ถอยนะครับ อยู่ในชุดนี้ ชโลมน้ำมันเพื่อหล่อลื่น ใส่ลูกปืนเกียร์สาม ใส่เฟืองเกียร์สาม การใส่ดุมซิงโครเกียร์สามและเกียร์สี่จะมีกันเลยใส่ได้หน้าเดียว ห้ามสลับ กันเลยจะทางไปทางเกียร์สี่ เพราะเกียร์สามจะมีกันเลยอยู่ที่เฟืองเกียร์ จะมีบ่าสูงบ่าต่ำของดุมซิงโครเกียร์สามและเกียร์สี่ใส่สลับไม่ได้ ใส่เฟืองซิงโครเกียร์สี่ ชโลมน้ำมันที่เฟืองเกียร์สี่ ทดสอบโดยการเลื่อน เข้าเกียร์สามและสี่ ในตำแหน่งเกียร์ว่างเฟืองเกียร์สามและสี่จะหมุนได้อิสระ ใส่ลูกปืนเกียร์สี่ และคอล่าแหวนรองเกียร์สี่และห้า หรือปลอกลูกปืนนั่นเอง ใส่ลูกปืนเกียร์ห้า ใส่เกียร์ห้า ดุมซิงโครเกียร์ห้าและถอยจะมีบ่าสูงต่ำใส่สลับไม่ได้ บ่าสูงใส่ที่เกียร์ห้า บ่าต่ำไปทางเกียร์ถอย ใส่เฟืองซิงโครเกียร์ถอย ชโลมน้ำมัน ให้ทั่วเพื่อหล่อลื่น ใส่แหวนยัน เช็คความคล่องของเฟืองเกียร์สาม สี่ ห้า พอประกอบชุดเกียร์ทั้งเพลาขับและเพลาตาม ก็ยกใส่เสื้อเกียร์ ใส่ชุดชิปพีทคันเข้าเกียร์ ใส่เฟืองเกียร์ถอย ชโลมน้ำมันเพื่อหล่อลื่น ใส่คันก้ามปู เข้าเกียร์ถอย ทากาวให้ทั่วพร้อมปิดเสื้อเกียร์ ใส่เสื้อเกียร์ขันน็อตให้แน่นทุกตัว เป็นอันเสร็จในการประกอบเกียร์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Oh no!